ครั้งนี้มาต้าเหลียงได้รู้จักคำใหม่ กลับไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง ไม่ทราบว่าท่านใดจะไขข้อข้องใจนี้ได้บ้าง คำเหล่านั้นคือ สายลม บุปผา เหมันต์ จันทรา <laughs> นี่ยากตรงไหน ดังวาโยพัดโบกเหนือภูผาธารา ดังบุปผาทะนงแม่ยำแปดเปื้อนโคลน ดังเกล็ดขาวต้องอรุโณทัยละลาย ดังจันทราห่างแสนไกลกลับคลายใกล้เอื้อมถึง สายลม บุปผา เหมันต์ จันทรา ก็คือข้าตกหลุมรักเจ้า